ฮือฮา T สอง หนองบัวพิชคว้าดาวรุ่งแข้งเทพร่วมทีม สวัสดีครับบ่าวกี้อีสานใต้มาแล้วครับ พบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับหนองบัวพิชยังไม่หนำใจ คว้าเจษฎากรขาวงาม ดาวรุ่งแข้งเทพร่วมทีม หลังจากก่อนหน้านี้หนองบัวพิช เอฟ ซี ได้สร้างความฮือฮาคว้าตัวเตียโก้ชูลาป้า จากระยอง เอฟ ซี มาร่วมทีมแบบฟรีๆ รวมถึงได้ตัวกิติไกรจันทรักษา และศิวรุษผลหิรัน ด้วยการยืมตัวมาจากสุโขทัย เอฟ ซี การเสริมทัพของน้าช่วย สมชายช่วยบุญชุ่ม ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ ล่าสุดได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวเจษฎากรขาวงามดาวรุ่งจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวจนสิ้นสุดซีซั่น สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เขาผ่านการติดทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม ชุดชิงแชมป์อาเซียนมาแล้วสำหรับเจษฎากรขาวงามเป็นผู้เล่นที่ต้องจับตาเป็นอย่างมาก จากประสบการณ์ความสำเร็จกับฟุตบอลเจ็ดสี ที่เล่นให้กับโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ก่อนถูกทรูแบงคอกยูไนเต็ดคว้าตัวร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และถูกปล่อยยืมตัวเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับอุบล ยู เอ็ม ที อาร์มี่ยูไนเต็ด และล่าสุดกับหนองบัวพิช เอฟ ซี